สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการทดลองในการผสมเกสร ด้วยการเอาน้ำ ผสมกับละอองเกสรตัวผู้นะครับ แล้วก็ มาฉีดพ่นที่ เกสรตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการทดลองดูนะครับว่า จะได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมดูนะครับ ก็ในการผสมเกสรด้วยน้ำ ผสมกับละอองเกสรนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก ก็ท่านผู้ชมบางท่านนะครับ ว่าทดลองให้ดูหน่อยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะทดลองให้ดูเลยนะครับ ต้นอินทผลัมที่ผมจะใช้ในการทดลอง ผสมเกสรด้วยน้ำผสมกับละอองเกสรตัวผู้ในวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นต้น ปลูกจากการเพาะเมล็ดนะครับ อายุ 3 ปี แล้วก็เป็นต้นเดียวกับ ต้นที่ผมใช้เกลือนะครับ ในการทดลองว่า ผลอินทผลัมจะรสชาติดีขึ้นหรือไม่นะครับลดการติดฝาด ได้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นละอองเกสรตัวผู้นะครับ ที่ผมเก็บไว้ในตู้เย็น ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะนำ ละอองเกสรตัวผู้นะครับ ผสมกับน้ำที่อยู่ใน ขวดสเปรย์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตักประมาณ1 ใน 5นะครับท่านผู้ชม ของ ช้อน ชานะครับ แล้วก็ ผสมด้วยเกสรนะครับโดยการ ฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชม ปรากฏว่า ละอองเกสรนะครับกับแป้งมันไปตันที่รูนี้นะครับท่านผู้ชม รูสเปรย์นะครับ เราก็จะไม่ใช้ในการฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชม เราก็จะใช้น้ำเทรดเลยนะครับ เทรด เกสรตัวเมียเลยนะครับท่านผู้ชม ใช้สเปรย์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ละอองเกสรไปติดที่รูสเปรย์นะครับฉีดไม่ออกครับ เดี๋ยวผมก็จะ ผูกป้ายไว้นะครับ ว่าเกสรผสมด้วยน้ำนะครับ วันนี้ การผสมเกสรด้วยเอาเกสรตัวผู้ ผสมกับน้ำ มาฉีดพ่นหรือว่าเทรดนะครับท่านผู้ชมก็คอยติดตาม ผลการทดลอง วันนี้ดูนะครับว่า ติดหรือไม่ติดอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ